สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กลิ่นโชย รัฐประหารไทยไม่เคยมีครั้งสุดท้าย จตุพรแนะเผื่อใจไว้บ้าง จตุพรเตือนอย่าประมาทรัฐประหารจะไม่เกิดอีก บอกให้คิดเผื่อใจไว้บ้างก็ดี ย้ำ ยึดอำนาจไทยไม่เคยมีครั้งสุดท้าย ชี้สถานการณ์ปี หกสาม ไม่เหมือนปี ห้าเจ็ด การยึดอำนาจไม่ง่ายเหมือนเก่านายจตุพรพรหมพันธุ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือนปช.กล่าวถึงสถานการณ์การเมืองว่า สถานการณ์ของประเทศขณะนี้อย่ามั่นใจจะไม่มีรัฐประหาร พร้อมเตือนให้คิดเผื่อใจไว้บ้างก็ดี ท่ามกลางข่าวรัฐประหาร แม้มีคนเชื่อและไม่มีคนเชื่อถือ แต่สำหรับประเทศไทย การรัฐประหารไม่เคยมีขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย จึงขอให้เผื่อใจไว้บ้างว่า รัฐประหารเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา บางคนบอกว่าการรัฐประหารจะไม่มีการรับรอง จึงทำไม่สำเร็จ แต่ผมเชื่อว่ารัฐประหารในอนาคตจะไม่มีการรับรอง นายจตุพรกล่าวถึงท่าทีของพลเอกอภิรัชต์ คงสมพงษ์ ผบ.ทบ.ว่าจะมีเวลาถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้ จึงเหลือเวลาอีก สามสิบ วันจะเกษียณอายุราชการ บางคนประเมินคงจะไม่มีรัฐประหารเกิดขึ้น แต่ในประเทศไทยแล้ว แค่เหลือเวลาอีกวันเดียว ก็ยังรับประกันไม่ได้ว่าจะไม่มีการรัฐประหารขึ้น จึงสะท้อนถึงการรัฐประหารในไทยเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไม่มีอะไรมารับรองได้ การยึดอำนาจในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมามีลักษณะแตกต่างกัน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ฝ่ายยึดอำนาจไม่พร้อม แต่ฝ่ายถูกยึดกลไกรัฐกลับไม่พร้อมมากกว่า จนถูกยึดอำนาจสำเร็จ ส่วนการยึดอำนาจเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แม้ตนได้กลิ่นมานาน จนขึ้นป้ายชุมนุมว่าต้านรัฐประหาร ซึ่งไม่มีใครเชื่อ แต่เมื่อเกิดม็อบกปปส.ชุมนุมยาวนาน ประกอบกับรัฐบาลไม่สามารถกุมสภาพได้แล้ว ในช่วงปลายรัฐบาล นปช.ตัดสินใจ พามวลชนเสื้อแดงไปชุมนุมถนนอักษะ เพียงแค่หวังจะยุติการยึดอำนาจ แล้วสุดท้ายต้องเปิดการเจรจา ทั้งที่รู้ว่าผลจะเกิดอะไรขึ้น เพราะถูกปิดล้อมไว้หมด แล้วก็เกิดการยึดอำนาจตามมาจนได้ในสถานการณ์ขณะนี้ คสช.เป็นพวกพันธุ์พิเศษ ยอมงอในเรื่องที่ยอมงอ กรณีชะลอซื้อเรือดำน้ำชัดเจนมาก เมื่อจีนยอมตามการเจรจา แต่ปัญหาที่ต้องตามคือ เงินตั้งไว้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเอาไปทำอะไรต่อนอกจากนี้ยังมีเรื่องหลายเรื่องประเดประดังเข้ามาใส่รัฐบาลต่อเนื่อง เช่น คดีเหมืองทองคำอัคราเป็นต้นดังนั้นสถานการณ์ขณะนี้จึงไว้ใจอะไรไม่ได้เลย อย่างไรก็ตามในครั้งนี้ การยึดอำนาจจะไม่ง่ายเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ซึ่งรู้ตัวอีกฝ่ายหมดตามจับกุมได้ แต่สถานการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แตกต่างกัน เนื่องจากไม่รู้ว่าสุดท้ายจะลงเอยอย่างไร เพราะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร อยู่ตรงไหนอย่างไร รวมทั้งปรากฏการณ์นักเรียนนักศึกษาเคลื่อนไหว นัดประชุมจัดกิจกรรมชุมนุมกัน ก็หารือทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งไปไกลกันมาก ถ้าบอกล้อมปราบแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นตนเชื่อว่าการยึดอำนาจแต่ละครั้งจะมีความแตกต่างกันไป ในสถานการณ์นี้เผื่อใจไว้บ้างก็ดีว่า รัฐประหารเกิดขึ้นได้ตลอดเวลากับประเทศไทย ถ้าว่าโลกประชาธิปไตยไม่ยอมรับ แต่สุดท้ายเป็นไง พูดแบบลมๆแล้งๆทั้งนั้น เมื่อถึงเวลาต้องเอาประโยชน์ โลกก็เอาประโยชน์ อย่าหวังพึ่งโลกประชาธิปไตย ว่าจะไม่ยอมรับเลยวันนี้สิ่งที่ต้องคิดคือ ความหายนะจะเกิดขึ้นรุนแรงขนาดไหน ประเทศจะย่ำแย่กว่าเดิมขนาดไหน นายจตุพรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ